เรียนตรงๆนะ
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่ารัฐสภาเพียงแค่ดำเนินการแก้มาตราแก้ไขมาตรา
พูดไปเดี๋ยวหา จาก รายงานการข่าว
สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เพื่อยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมานะคะอีกทั้งก็ยังไม่ได้ผ่านการลงมติในวาระสามขณะนี้ยังไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาประกาศใช้ดังนั้นจึงไม่ถือเป็นการขัดบทบัญญัติรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบทางนี้จากข้อมูลด้านการข่าวได้รับรายงานว่าคนส่วนใหญ่ไม่ยอมรับการทำหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญและจะออกมาเคลื่อนไหวส่วนเหตุการณ์จะรุนแรงหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ค่ะส่วนคลิปเสียงที่อ้างว่าเป็นเสียงของนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานรัฐสภาโดยมีเนื้อหาต่อรองการแก้ไขรัฐธรรมนูญการแก้ไขรัฐธรรมนูญกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีร้อยตำรวจเอกเฉลิมยืนยันนะคะว่าพันตำรวจโททักษิณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและก็เห็นว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของนายสมศักดิ์ซึ่งเชื่อว่าจะไม่มีผลต่อการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
แม้ที่ผมเรียนตรงๆนะพูดไปเดี๋ยวหาว่าคุย จากรายงานการข่าวเนี่ย คนส่วนใหญ่ของประเทศไม่ยอมรับ แล้วจะออกมาเคลื่อนไหว จำนวนมากแน่ แต่รุนแรงหรือไม่ อยู่ที่สถานการณ์ เรื่องไม่เกี่ยวกับพันตำรวจโททักษิณไม่เกี่ยวข้องด้วย นั่นเป็นเรื่องของท่านสมศักดิ์ ไปงานเลี้ยงแล้วก็ไปคุยกับใครใคร คนที่คุยกับพันตำรวจโททักษิณจริงอ่ะเขาไม่พูดหรอก ผมบอกได้เท่านั้นน่ะ ไม่สมควรมาพูด